มันเกิดอะไรขึ้นครับ กับกฎหมายฉบับหนึ่งที่มีเจตนาดีมากๆเลยนะ คือตั้งใจจะสร้างโอกาสให้คนพิการในไทยได้มีงานทำแต่ไปไปมาๆกฎหมายฉบับนี้กลับอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ที่สร้างปัญหาซะเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงเบื้องหลังกฎหมายฉบับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เพื่อที่เห็นว่าปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหน ข้อมูลล่าสุดเนี่ยโอ้โห ตัวเลขน่าตกใจมากครับ คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งของคนพิการในวัยทำงานยังว่างงานอยู่ แล้วก็มีแค่ประมาณ 24%เท่านั้นเองครับที่มีงานทำนี่แหละครับคือภาพความจริงที่เราต้องเผชิญ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ ทีนี้พอเราเห็นโจทย์ใหญ่ขนาดนี้แล้วกฎหมายก็เลยต้องเข้ามามีบทบาทครับ ซึ่งนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นคำสัญญาของรัฐเลยนะ ที่จะผลักดันให้คนพิการได้เข้าสู่ระบบแรงงานอย่างเท่าเทียมกับคนอื่น ในตัวกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้ทางเลือกกับบริษัทไว้ 3 ทางด้วยกันครับ ทางแรกเลยคือมาตรา 33 คือจ้างคนพิการเขาทำงานโดยตรงเลย อันนี้ถือเป็นหัวใจหลักของกฎหมายเลยนะ ส่วนทางที่ 2 คือมาตรา 34 ถ้าไม่สะดวกจ้างก็จ่ายเงินเข้ากองทุนแทนได้ และทางเลือกสุดท้ายครับ มาตรา 35 คือให้การสนับสนุนในรูปแบบอื่น ๆ ซึ่งไอ้เจ้าทางเลือกสุดท้ายนี่แหละครับที่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ดูเหมือนว่าไอ้ทางเลือกที่ 3 หรือมาตรา 35 เนี่ย มันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ เพิ่มขึ้นทุกปีเลย ถ้าเรามองแค่ตัวเลขผิวเผิน มันก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้ามองลึกลงไปแล้ว เรื่องราวมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราเห็นกันก็ได้ครับ แล้วเบื้องหลังตัวเลขสวยๆที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ชีวิตจริง ๆ ของพวกเขาเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ ตอนนี้เราจะพักเรื่องสถิติตัวเลขอะไรไว้ก่อน แล้วไปฟังเสียงจากประสบการณ์จริงของผู้คนที่ทำงานภายใต้กฎหมายนี้กันดีกว่าครับ นี่คือเรื่องของคุณ A นามสมมุตินะครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เฮ้ย แม้แต่มาตรา 33 ที่เรามองว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีช่องโหว่ คือมันอาจจะเป็นแค่ประตูหมุนที่นายจ้างใช้ เพื่อเลี่ยงการบรรจุพนักงานประจำก็ได้คำว่าความมั่นคงที่ควรจะได้เนี่ย มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไปซะอย่างนั้น
แต่เรื่องราวมันหนักหน่วงกว่านั้นอีกครับ โดยเฉพาะในมาตรา 35 นี่เป็นประสบการณ์ของคุณบี นามสมมุติ คือทำงานโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนนานถึง 5 เดือนเต็มๆ แล้วพอทวงถามคำตอบที่ได้กลับมาคือ ข้อเสนอให้กู้ยืมเงินของตัวเอง โอ้โห นี่มันคือภาพสะท้อนของการถูกเอาเปรียบที่มันสุดๆ จริง ๆ ครับ
และนี่คือผลกระทบที่มันน่าสะเทือนใจที่สุดแล้วครับคำพูดของคุณเอตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่า ต้นทุนที่ต้องจ่ายในชีวิตจริงมันสูงแค่ไหน คือสภาพการทำงานที่ไม่มั่นคงเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพแบบรุนแรงมาก ถึงขั้นที่ไม่กล้าจะไปโรงพยาบาล ไม่กล้ารักษาตัวเอง เพราะกลัวจะตกงาน นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่ายครับ ประสบการณ์ที่เราได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาร่วมกันของผู้ที่ทำงานภายใต้มาตรา 35 เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องเจอกับค่าจ้างที่อาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ และที่แย่ที่สุดเลยคือการจ่ายเงินที่ล่าช้าไปหลาย ๆ เดือน ส่วนเรื่องความมั่นคงในอาชีพ สัญญาก็เป็นแบบปีต่อปีไม่มีอะไรมารับประกันเลย แล้วก็ไม่มีสวัสดิการพื้นฐานอย่างประกันสังคมด้วยซ้ำนี่คือภาพรวมของระบบที่มันเต็มไปด้วยช่องโหว่แล้วก็กำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักเลยครับ เรื่องราวที่เราได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายส่วนบุคคลนะครับ แต่มันคืออาการของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมากคำถามก็คือ อะไรคือช่องโหว่ในระดับโครงสร้างที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญกันครับ คำถามสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องราวทั้งหมดที่เราเพิ่งได้ฟังไปเนี่ย ในทางกฎหมายแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรที่ทำให้การจ้างงานที่ดูเหมือนจะเอารัดเอาเปรียบกันขนาดนี้ มันยังคงดำเนินต่อไปได้ และนี่คือคำตอบครับที่เป็นหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย มันคือความแตกต่างทางกฎหมายระหว่างสัญญาจ้างสองประเภทนี้แหละครับ คืออย่างนี้นะครับ สัญญาตามมาตรา 33 เนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงาน ซึ่งหมายความว่าจะได้รับการคุ้มครองเต็มรูปแบบตามกฎหมายแรงงานเลย แต่พอเป็นสัญญาตามมาตรา 35 ปุ๊บ มันกลับถูกตีความว่าเป็นสัญญาบริการครับ ซึ่งมันอยู่นอกเหนือกฎหมายแรงงานโดยสิ้นเชิง แล้วผลก็คือ สวัสดิการความคุ้มครองทุกอย่าง หายวับไปกับตาเลยครับ คุณมอสปราโมทชื่นขำ ซึ่งเป็นนักกฎหมายได้ชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งตรงนี้แบบชัดๆ เลยครับว่า ถึงแม้บนหัวกระดาษจะเขียนว่าเป็นสัญญาบริการ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยทั้งการกำหนดเวลาทำงาน การมี KPI ต่างๆ มันมีลักษณะเหมือนการจ้างแรงงานทุกอย่างเลย ซึ่งแบบนี้มันอาจจะเข้าข่ายความพยายามที่จะเลี่ยงการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานนั่นเองครับ คุณสาวลักษณ์ทองกวย ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิคนพิการ ก็ได้ขยายภาพให้เราเห็นกว้างขึ้นไปอีกครับ ท่านชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในเชิงระบบของภาครัฐเลย คือมุ่งเน้นแต่จะโปรโมทให้นายจ้างใช้มาตรา 35 แต่กลับขาดกลไกการตรวจสอบ แล้วก็ประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ มันก็เลยไม่สามารถป้องกันปัญหาการเอาเปรียบที่เกิดขึ้นได้เลยครับ แต่ว่าเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้แบบรอบด้านที่สุด เราต้องยอมรับว่ามันก็มีอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นมุมมองที่เชื่อว่าถึงแม้จะมีปัญหา แต่มาตรา 35 เนี่ยก็ยังคงมีความจำเป็น แล้วก็มีประโยชน์อยู่ นี่เป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก ๆ จากคุณธรรมรัตน์สุทธิพงศ์นะครับ ที่สะท้อนอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย เขามองว่าสิ่งที่บริษัทมอบให้ผ่านการจ้างงานรูปแบบนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นความเมตตา หรือเป็นทางออกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว เหตุผลหลัก ๆ ที่สนับสนุนมุมมองนี้ก็คือ เขามองว่ามาตรา 35 เนี่ยเป็นทางออกที่มันยืดหยุ่น แล้วก็ทำได้จริงสำหรับนายจ้างที่อาจจะยังไม่พร้อมจ้างโดยตรง มันเปิดโอกาสให้ทำงานจากที่บ้านได้ แล้วถึงแม้จะยอมรับว่ามันมีข้อบกพร่องนะ แต่ผู้สนับสนุนมุมนี้เขามองว่า การมีงานทำถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ ก็ยังดีกว่าการไม่มีงานทำเลย มันก็เหมือนการประนีประนอมกับโลกแห่งความเป็นจริงนั่นแหละครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจปัญหาจากทุกแง่ทุกมุมแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้กันได้อย่างไร ข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ภาครัฐต้องมีระบบตรวจสอบที่เข้มแข็งกว่านี้มาก ๆ แล้วก็ต้องปรับมุมมองให้มาตรา 35 เป็นแค่สะพาน ที่จะนำไปสู่การจ้างงานที่มั่นคงในมาตรา 33 เท่านั้น ยกระดับกฎหมายของเราให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากล และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเปลี่ยนจากการบังคับมาเป็นการสนับสนุนให้นายจ้างอยากสร้างความเท่าเทียมอย่างแท้จริงครับ และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ได้ครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาที่ตัวบทกฎหมายอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ แต่ความท้าทายที่แท้จริงเลยก็คือการเปลี่ยนกรอบความคิดของนายจ้าง จากแค่การทำตามกฎหมายไปวันๆเพื่อลดหย่อนภาษี ไปสู่การมองเห็นคุณค่าแล้วก็สร้างความเท่าเทียมในการจ้างงานอย่างจริงใจ เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อกฎหมายที่ดีอาจจะยังไม่เพียงพอ แล้วความรับผิดชอบในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใครกันแน่ อยู่ที่ภาครัฐ ภาคธุรกิจ หรืออยู่ที่พวกเราทุกคนในสังคมกันครับ